อ่ะอ่ะอ่ะท้องสว่างที่ทางใจ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเป็ดน้ำครับ
ชื่ออะไรนะเป็ดน้ำ
ชื่อเป็ดน้ำใช่ค่ะ ทำไมคะ
เปล่าครับ
อ๋อพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อ bunreuang ครับ ชื่อเราดูแบบไฮโซไฮโซจังนะ
ใครหนูเหรอ
ชื่อเราสองคนน่ะ
โอ้โหโคตรเวอร์เลย
เราทำงานกับใครเนี่ย
อ๋อทำงานกับพี่เขา
พี่ครับ
ใช่ครับพี่ครับ
มีครอบครัวเหรอ
อ่าไม่ครับไม่
เอ้าแล้วพี่ไหนเนี่ย
ก็ก็พี่หนูนี่แหละแต่ไม่ใช่ครอบครัว
พี่พี่พี่ พี่ชายสุดที่รักก็เปล่า
ไม่ไม่ค่ะเป็นพี่ผู้หญิงค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เราเพิ่งมาเริ่มเราเราเพิ่งมาฟาร์มที่นี่เหรอ
ใช่หนูเพิ่งมาเอง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
หนูเอาอย่างนี้ไหมพี่มีพี่มีอะไรให้หนูทำเอาปะ
ฮะให้ทำทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวโดยหนูที่แบบหนูไม่ต้องทำอะไรเลย เฮ้ยอันนี้อันนี้ชุดแก๊งปะ
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่พาจะพาหนูไปจกปูนแล้วคราวนี้หนูก็เอาปูนมาให้พี่ว่าไง
จริง
ตึงปะ
โห
หนูไม่ต้องทำอะไรเลยนะหนูแค่นั่งเฉยๆอะ เป็นไง
อ๋อได้ได้ครับได้
เออไปด้วยเหรอเอาดี
เอา เอาแล้วแล้วแต่พี่อ่ะแล้วแต่พี่ bunreuang
ยิ้มยิ้มทำไมอะ
หนูไม่ได้ยิ้ม
โอเคไม่ยิ้มก็ไม่ยิ้ม
โอเคครับ
หนูไม่ได้ยิ้ม
ใช่หนูไม่ได้ยิ้ม
โอเค แล้วก็อยู่คนเดียวเหรอไม่มีฟงไม่มีแฟนบ้างเหรอ
ใช่ใช่ไม่มีครับ
เรา ทำไมอ่ะ ทำไม
ไม่มีใครคุยกับหนู
ทำไมอ่ะทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร
หนู หนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือเราตอน stream อ่ะโอ้โหไม่ไหวจริงคนดู
พี่มีแก๊งหรือเปล่าคะ
หรือ ไม่มีครับเป็นประชาชนปกตินี่เลย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
แล้วหนูล่ะมีแก๊งไหม
ไม่มีค่ะไม่มีเป็นประชาชนเขา
หนูมีตังค์ไหมหนูมีตังค์ไหม
โอ้หนูเพิ่งเข้ามาเองนะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ถ่ายพี่ถ่ายตังค์หมดอะ
ไม่มีค่ะไม่ โอ้หนูไม่มีหนูไม่มี
มีไหม ไม่มีให้พี่สักนิดเหรอ
ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
อ่ะเชื่อก็ได้
โอเคโอเคค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ไปแบบไปเปลี่ยนที่นู่นล่ะที่โรงพยาบาลอ่ะ
ฮะ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ หนูให้พี่ให้แพนหนูเอาเปล่า
ฮะ อะ
passion หนูอะ เอา
จริงเหรอจริงเหรอ
เอาไหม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 
เออ ไม่รู้อ่ะไม่รู้
โอเค ไม่หนูจะรับไว้ไหม passion เนี่ย
ได้ได้เลยได้เลยว่า
เอาแล้วต่อตกลงแล้วนะ
เออเออโอเคเขาได้ได้
หนูมีบัตรไก่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ไม่มีเขาไม่มี
เอ้าเพิ่งเข้ามาทำไมยัง
หมดแล้วหมดเมื่อไม่ ไม่มันหมดเมื่อวานไง
อ่ะโอเค
โอเคเขา
เชื่อก็ได้
เอาจริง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 
เชื่อก็ได้
ๆโอเคเชื่อเชื่อหนูเหอะหนูไม่ได้โกหกหรอก
หนูเป็นคนขี้โกหกหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
โอเค เชื่อก็เชื่อ
โอเคครับ
หนูคิดว่าสีไหนสวย
พี่พี่ชอบสีขาวเหรอ
ใช่
ก็สีขาวสีขาวสวย
มันไม่มีสีขาวอะเลย
อ๋อเหรอ
เยอะ ไหนวะ แล้วพี่เราไปไหนอะ
พี่พี่เป็นแรปเปอร์เหรอ
พี่ไม่ได้แรปเปอร์ แต่พี่
แรปแรปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตลกปะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่
ตลกหรือเปล่าเรา
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ขอโทษค่ะ
โอเคโอเคโอเค จะไว้อภัยได้นะ
พี่แรปเป็นไหม
แล้วไม่เป็น
เอาเอาเหรอโอเคครับ
หนูแรปเป็นปะ
ไม่หนูแรปไม่เป็น
อ่านสักนิดนึง
ไม่แรปไม่เป็นแรปไม่เป็น
เร็ว แล้วไปฟังหน่อย
ฮะหนูหนูทำไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
สิบนิ้วพนม
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับซับครับ
แล้วก้มลงกราบ
เอาแล้วเราฟาร์มมาตั้งนานเราไม่มีตังค์เลยเหรอ
หนูขายข้าว ใช่ใช่หนูขายข้าว ซื้อข้าวหนูไหม
พี่ขอลองชิมก่อนได้ไหม
หนูไม่มีข้าวหนูไม่มีข้าวละ
อ๋ออ๋อแค่นี้โถใจแรกใจก็ไม่ให้งาน แค่ชิมแล้ว
เอาข้าวอยู่กับพี่ข้าวข้าวอยู่กับพี่พี่ปล้นดูดิหนูไม่มีเงินเลยไม่มีอะไรเลย
พี่ไม่ทำหนูหรอก
อ๋อโอเคครับ
พี่ไม่เคยทำร้ายผู้หญิง
โห เวอร์
เรื่องจริง
อ๋อโอเคเลยครับ
เฮ้ยเขาไอ้เหี้ยเขาเป็นไรหรือเปล่าวะ เนี่ยสวัสดีครับ ครับ มาเร็วหนู ใครมารับเนี่ย
อ๋อไปเลยเหรอ
ใช่ไม่ต้องแต่งแล้ว ไหนดูบัตรประชาชนก่อนสิอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ อายุ
อายุสิบห้าจะไปเป็นสาวลำวงหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไปเร็ว อะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่คืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนูหนูไม่มีรถหนูไม่มีรถ
เอาหนูเดินนะเดี๋ยวพี่ขับเดี๋ยวพี่มารับเออไปเจอกันที่พาวไป
โอเคโอเคครับได้ได้ โห ไม่ให้หนูไปด้วย
อ้าว หนูถ้าหนูขึ้นมาหนูไม่ต้องมีจ่ายจ่ายตังค์นะค่ารถอ่ะ
โอ้
ใช่
เท่าเท่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
โอ้ยชุดชุดตู้โอ้โหเสื้อแขนขาดขอตังค์หน่อย
โห
เอามาเลยพันหนึ่ง
หากระเป๋าครับ
แล้วทำไมมันต้องมีอะไรที่เป็นแบบเลอะตรงปากด้วยเนี่ยอันเนี้ยคืออะไร
หนูขโมยลิปสติกแม่มาทาดิ
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่
หกสามศูนย์
กระเป๋า
แล้วหนูเดี๋ยวไปกดค่าพาวมาด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปจกปูนกัน
โอ้หนูไม่มีรถหนูไม่มีรถ
ก็พี่มีเดี๋ยวหนูไปกดกับมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปค่อยไปเปลี่ยนที่นู่นแล้วกัน
โอ้
ใช่ไหม หยุดเดินอย่างนี้หยุดเดินอย่างนี้เปลี่ยนบุคลิกตัวเองได้แล้วไปเดินให้มันดีๆให้มันเหมือนคนปกติเขาเดิน
โอ้ โอ้ อ๋อถ้ามันไม่น่ารักหรือไง
มันก็น่ารักครับแต่มันก็มันมันมันก็เดินให้มันปกติ
น่ารักเหรอ โอเคครับโอเคครับขอโทษครับ
เราโตแล้วนะ อืมถ้าเราไม่โตล่ะค่อยว่ากัน
โอเคครับโอเคครับขอโทษครับ
นี่เดี๋ยว
เสียง พี่คุ้นๆอ่ะ
เฮ้ยรถเท่ปะรถคันนี้เท่ไหม
แต่เท่เท่เขาเสียงพี่คุ้นๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่พี่ได้อยู่แก๊งดูไว้หรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ โอเคเขา
ทำไมหรอแก๊งดูไว้ทำไมทำอะไรเราหรอ
ไม่ไม่ครับไม่เสียงเสียงคุ้นครับไม่ครับไม่เคยครับ
เขาเคยมาจีบเราหรอ
กลัวครับกลัวแก๊งนี้เขา
อ๋อ
ตึงเกินตึง
พี่ก็กลัวเหมือนกันพี่ก็ไม่อยากยุ่งเหมือนกันนะแก๊งเนี่ย
เวอร์เวอร์จริง
สวัสดีครับพี่ อ่ะ ไอ้เชี่ยหนักหนักหนักไอ้นี่ว่ะหนักเสื้อว่ะ ขึ้นมาเร็ว
เอ้า
เนาะ
เอ้าโอเคครับ
แล้วเรามานี่มันไม่มีใครจีบเรามั่งเลยเหรอ
ไม่หนูหนูไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะ
เอาแล้วทำไมถึงเลือกที่จะคุยกับพี่ล่ะ
เอ้าก็พี่ทักหนูหนูก็ต้องตอบดีใช่ไหมหนูพูดถูกหรือเปล่า
เออ จริงแล้วทำไมถึงเลือกที่จะแบบขึ้นรถไปตกปูนกับพี่ทั้งนั้นที่ไม่ได้อะไรเลย
อัน นั้นนั้นก็ปล่อยหนูลงตรงนี้ก็ได้ครับ
งั้นโดดไป อ๋อเนี่ย โดดจริงด้วย ตายไปวะเนี่ย เอา ขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหม
ไม่ไม่เป็นไรเขา
จะขึ้นมาไหมเอาเร็ว
หนูหนูจะตายแล้วอะ
น่าใช่ไงแล้วเราโดดทำไมอ่ะ
เอ้าหนูขอโทษ
โดดทำไมโดดเพื่อ
อยากอยาก
เราจะมาชดความรักอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะ
ไม่ครับไม่เคยมีความรักครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยมีครับ
ผมไม่เชื่อผู้หญิงเมืองนี้เขาบอกว่ามีแต่ไล่ๆ
โอ้ โอ้ไม่ใช่ครับเออ
โอ้ย โอ้ยยังแหละ เห็นเขาบอกว่าเป็นบังเต็มเลยอ่ะเอ้ย หนูไปนอนก่อนนะเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ก่อน หนูจะไปไหม เดี๋ยวจะให้พี่มารับจะไปไหม
พี่จะไปไหน
จะไปจกปูน แต่หนูจะไม่ได้อะไรเลยนะ นอกจากเอ่อจิตใจอันงดงามของพี่ใช่
ติดคุกใช่ไหม โอ้คุณเวอร์อันนี้ตู้หนูมีมีปูนสองถุงเอาไหม
เอาเอาเอามาดีมาดีมาดี
โอเคอยู่หนูอยู่ตู้
แล้วเราจะไปจกไหมเราไม่จกใช่ไหม เราไปทำอย่างอื่นไหม
เอา
ว่างไหมแค่นั้นอะ
หนูหนูว่างหนูว่างนะ
โอเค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 
ใช่ใช่
งั้นค่อยไปเอาแล้วกันนะปูนอ่ะ
อ้าวโอเคครับ
เฮ้ยไปเอาเลยก็ได้นะอันนึงนะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
อันนี้เบอร์อันนี้เบอร์ใครอะเบอร์ช่างเหรอ
ฮะ
อันนี้เบอร์ใครอะ
เบอร์ใครคือไผ่อะอยู่คือไผ่เนี่ย
ก็มันมีเบอร์โทรมาไม่ได้รับเมื่อวานอะแล้วเข้ามาก็เลยโทรกลับ
อ๋อผมผม ผมเหรอที่ผมโทรใช่ไปใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยโทษโทษครับ ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเบอร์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 คุณผู้หญิงได้ไงอ่ะแล้วผมก็เลยแบบตอนนั้นผมน่าจะปั่นประสาทคนอยู่อ่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
ผมก็เลยโทรไปครับเล่นๆ
ขอบคุณครับ
แต่
เลเวล ไม่ใช่ตู้นี้
เป็นช่างโทรมาแล้วไม่ได้รับ
อะไรนะครับ
นึกว่าเป็นช่างโทรมาแล้วไม่ได้รับ
What อ๋อไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
What do you mean
โอเคโอเค
ครับ
สวัสดีครับ
วันวันนี้ครับ
ใครเนี่ยเราชื่ออะไรนี่
หนูชื่อเป็ดน้ำครับ
เป็ดน้ำมีอะไรขายไหม
ไม่มีครับรอพี่มาครับข้าวอยู่กับพี่เขา
อ๋อไม่ได้เอาข้าวครับ
อ๋อพี่จะเอาอะไรคะ
มีปูนขายไหมเพชรพวกอะไรพวกเนี้ยหรือว่าเราขายข้าวอย่างเดียว
ปูนปูนหนูมีสองถุงหนูจะให้พี่คนนั้นนะ
เป็นไง
นี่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 ให้พี่คนนี้เหรอ
ใช่ใช่ ใช
ได้
่
เขาเขาขอข้าวเรายัง
ไม่พี่เขาใจพี่พี่
ข้าวไปอยู่ในใจอ่ะ
โอ้โห
ผมใจดีขนาดนี้พี่ชาย
เหรียญ
อ้าว ไปหนูมีอะไรเอามาให้พี่หมดเลย
มันอยู่ในตู้
หลายจัดหลายจัด
อ้าว เอ้ยพี่พี่พี่ต้องพี่ต้องให้ข้าวหนูนะถ้างั้นนะ
เฮียบาส
พี่ต้องให้ข้าวหนูนะ
เฮ้ยเชี่ย อะไรนะ
พี่ต้องให้ข้าวหนูนะ
ต้องให้ข้าวคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ โห โอเคเลยโอเคเลยให้ข้าวหนูสักจานก็ได้หนูไม่มีข้าวกินเลย
พี่ก็ไม่มีข้าวกินหนู
โหเวอร์
หนูชีวิตพี่อะจะหาไม่อยู่แล้ว ชีวิตไม่มีอะไรจะ
แล้วแล้วแล้วพี่เอาปูน
ไม่มีอะไรเป็นชีวิตเป็นอันฉันบอกเขาเขาบอกว่าฉันเป็นคนไม่ดี
ไม่ไม่ไม่แล้วพี่เอาปูนไปทำอะไรก่อน
พี่ต้องเอาไปให้ให้ให้คนในครอบครัวพี่ขึ้นอาวุธพี่ไม่มีอะไรเลย หนูเคยนึกถึงใจพี่บ้างไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฮะ นี่พี่ต้องพาหนูขับ
เราพี่นึกถึงใจหนู
พี่ต้องพาหนูขับไปตกปูนขับไปนู่นขับไปนี่ขับไปนั่นน้ำมันค่าน้ำมันก็ไอ้นี่อีกฮะหนู
เดี๋ยวนะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาเงินให้ก็ได้พันเดียวพันเดียว
เออ เอา เก็บไว้เถอะ
พันเดียวพอ ใช่ใช่
ว้าย
เอ้า ก็ก็พี่มีครอบครัวแบบพี่พี่ก็ต้องมีเงินดิใช่ปะ เราต้องมีเงินเยอะแน่เลยใช่ไหม
ไอ้นะ ไม่เยอะไม่เยอะพี่มิว
แล้วพี่มีอาวุธหรือยัง
ยัง
แน่ใจ
อ่ามีแล้ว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 
โกหกหนูอ่ะ เอ้ยไม่ไม่น่าใช่นะ หรือว่าต้องมีแก๊งอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ตู้นี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตู้นี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตู้นี้เหรอ
ไม่ เลเบลอ่ะ
เอาแล้วนี่ไม่ใช่เลเบลเหรอหนู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
มึงเป่าอะไร
อ่าผมเหรอครับพี่
ไม่ใช่ครับพี
อ๋อ่
ห้าแปดหนึ่ง
กระเป๋ากระเป๋าพี่อะไร
แป๊บนึงนะ เอาไอดีออก
กระเป๋ากระเป๋า
เอาหนึ่ง
ตามเปล่า
กระเป๋า
อ่ะ
หกสามศูนย์
เฉย
มีอะไรขายอีกไหม
ไม่มีแล้วไม่มี
เอามาขายมีมีมีของอะไรบ้างมีของอะไรบ้าง
ไม่มีหนูอยู่เอาไว้กับ
ไม่เชื่อหรอกว่าจะเอาไว้กับพี่เอาไว้กับแฟน
เอาจริง หนูหนูขอร้องเถอะพี่ท่านถ้าหนูมีแฟนหนู
อ่าขอร้องขอร้อง จะร้องเพลงอะไร
ใช่หนูขอร้อง โอ้ไม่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 ร้องเพลง
เอาแล้วบอกว่าขอร้องคือยังไงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบร้องเพลงไง โอ้ไม่หนูว่าพี่ต้องมีแก๊งแน่เลยวะ
ทำทำไมคิดแบบ
ใช่หนูดูทรงละใช่เลย
ถ้า ทำไม ไม่หนูไม่ให้พี่ตอบเลยแล้วหนูก็บอกว่าใช่เลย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 ใช่
<laughs> หนู เอาก็ใช่เลยหนูหนูว่าใช่จริง
เออ เออ
ๆจริงจริง
เออจริงอ่ะมา
มามามีมามีกับป๊าป๊าไม่เชื่ออะไรถ้าพี่มีครอบครัว
พี่ไม่เคยมีป๊าป๊าแล้วก็หม่ามีครอบครัวของพี่อ่ะมันไม่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพี่น้องใช่
อ๋อเพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ
มีแค่เพื่อน
อ๋อ
พี่น้อง นี่แหละเขาเรียก
อ๋อ โอเคครับโอเคครับ
หนูไม่เคยเห็นประชาชนแบบออกปล้นเนาะที่แบบว่ามีบุบมีไม้มีอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ
หนูว่าพี่จะปล้นหนูละทางนั้นนะใช่ปะ
เออใช่พี่จะปล้นหนู
อย่าปล้นเถอะพี่จริงไหมเนี่ยสงสารหนูเหอะจริงๆนะ
เอาเอาเอา เอาไปนว่านะจากที่เรานั่งคุยกันมาเนี่ยหนูหนูคิดไปเองหมดทุกอย่างเลยนะฮะนี่เอาไป
สงสารหนู
หนูไม่ให้พี่ตอบเลยอ่ะ
เอ้ยหนูกลัวว่ะ หนู
ถ้าหนูถ้าถ้าในตอนนั้นหนู
หนูกลัวว่ะ หนูหนูไม่
ถ้าในตอนนั้นน่ะหนูมองพี่เป็นคนไม่ดีพี่ก็เป็นคนไม่ดีในสายตาหนูอ่ะ
หนูกลัวหนูกลัวพี่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ หนูกลัวพี่อยู่แก๊งดูไว้อ่ะจริงๆนะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ความรู้สึกหนูหนูกลัวหนูกลัว
ทำไมอ่ะทำไมทำไมเรากลัวแก๊งดูไว้ขนาดนั้นน่ะ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าใช่มีแต่คนดุดุน่ากลัวตึงๆ
อ๋อ
ใช่
หนูไม่ต้องกลัวหรอกเชื่อพี่ดิยังไงเดี๋ยวพี่ตีมันให้แก๊งเนี้ย ได้ข่าวโดนเออเมื่อได้ข่าวเมื่อวานตีวิปริตไปนี่
โอ้โห เอาโคตรเวอร์เลยใช่ใช่ใช่โคตรตึงอ่ะ
อ่ะ ทำไมหนูไปถึงกลัวแก๊งเขาอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะอีหยัง
อะไรนะ
ทำไมถึงเรากลัวแก๊งเขา
กลัวเขาเขาดุเขาดุเขาตึงเกินไป
เขาดูเขาตึงกันไปแล้วหนูเคยอยู่แก๊งอะไรนะไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่เขาเป็นประชาชนตัวเล็กๆเขา
ตัวเล็กแค่ไหนอ่ะ ไหนไหนดูซิว่าไม่เชื่อหรอกว่ามีแก๊งหรือเปล่าคุกเข่าหน่อย
เนาะ เอาเอาจริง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 
ตรงนี้ใครจก ไอเมียวเหรอไอเมียวข้างในมีคนจกยังอ่ะน้อง
ข้างในยังไม่มีคนจองพี่ไปข้างในเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ไปข้างในให้
โอเค
เนี่ยพี่พี่จอดพี่จอดหนูลงเลยก็ได้เมื่อกี้หนูเห็น <chuckles>
ไปอะ
หนูหนูว่าใช่ละหนูว่าใช่ละใช่เลย
เห็นอะไร
ใช่ใช่เลย
ของหนูเนี่ย
แล้วพี่พี่รู้จักคนนั้นได้ไงอะ
เอ้าเฮ้ยหนู พี่อ่ะเป็นเน้น community เวลาพี่เจอใครพี่ก็หวัดดีพี่เอ้ยเวลาเจอน้องพี่ก็หวัดดี
เอ้ย ไม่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 ใช่เหรอเอ้ยอันนั้นแก๊งดูไว้นะพี่
จกจกจก เอ้าแก๊งดูไว้เราจะรู้จักเขาไม่ได้เลยเหรอหนู
เอ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้วหนูกลัววะ
มันเป็นอีหยังอะมาพังทลายอะความ
ไม่หนูกลัววะหนูกลัว
ไอ้เหี้ยยังไม่ทำอะไร
พี่อย่าอย่าทำอะไรหนูนะจริงๆ
ฮัลโหล มาละ
เขาเขาเขา
อ่ะว่ามา หนูมีแก๊งปะเนี่ย
เปล่าเปล่าครับ ไม่มีครับเป็นประชาชนครับ
อืมโอเคถือว่าไม่หลุดถามสามรอบ น่าจะเป็นบัตรประชาชนจริงๆอ่ะเรามาจบ
โอ้โห
อ่ะพี่ผิดพี่ขอโทษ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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แต่โอ้โหมาก่อนเลยนะเมื่อกี้ แล้วทำไมเราถึงกลัวแก๊งดูไว้อ่ะเพราะอะไรอ่ะ
กลัวครับกลัวเขา
ขอสักหนึ่งขอขอสักหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำไมเราถึงกลัว
เอามีมีหลายเหตุการณ์ครับมีหลายเหตุการณ์ครับ
อ่ะ
ไม่ครับไม่ไม่กลัวครับรักดูไว้ครับ
อืมเอาสรุปกลัวหรือว่ารักเนี่ย อืม
พี่อย่าทำเลยหนูนะ
เฮ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
พี่หนูกลัวจริงๆนะเนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่มีใครเขาทำหนูหรอกเขาไม่ใช่แบบว่า
โอเคเขาโอเคเขา
ผมพี่ว่าแก๊งดูไว้เขาก็ไม่ใช่แบบว่าเออแบบเขาก็คน
เขาเขาเขาไม่ค่อยชอบทำงานครับพี่
เออ อ่ะเรามาเลย
ใช่เขาใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เขาใช่เขา
ทำไม
รู้ครับรู้ครับ
โอเครู้ก็รู้ แล้วหนูไม่เคยไม่เคยมีแฟนจาก
เขาเขาชอบเขาชอบฮะ
หนูไม่เคยมีแฟนจากที่ไหนมาก่อนเลยหรอ
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะเราไม่
หนูหนูไม่ชอบคุยกับใครด้วยมั้งใช่
ไม่ชื่อ เฮ้ยเพราะอะไรวะ เจอมาสองคนแล้วนะเนี่ย อภินิหาร
ไม่รู้ไม่ไม่ใช่หรอก
หนูไม่เคยแบบเจอคนแบบอ๋อสวัสดีครับ
โอ้
ชื่ออะไรครับอะไรอย่างเงี้ยหรอ
โห แล้วแต่เหอะไม่ไม่ไม่ ไหนไหนพี่พี่พี่เล่นรอเด็กให้ดูหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
แบบพูดพูดแบบเด็กน้อยอ่ะ
ไม่เอา
ได้ไหม
ไม่เอา
ได้ไหมคะ
ไม่เอา
หนูขอร้องเถอะ
ไม่เอา
เอาจริง
ไม่ พี่ไม่ใช่เด็ก
ๆนะโอเคเลย
ไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้านู่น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 เห็นปะ เอาไปไหนนี่ไม่ใช่ทางนู้นทางนี้นะ
อ๋ออ๋อเหรอ
เห็นปะ พี่เลียวไม่ได้ทำอะไรปัญญาอ่อนเพราะคนดูก็รู้ที่แบบนี้เป็นแค่ตา ถ้าอย่างนี้เออกดซับกดปิดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กนี่นะ I miss you I love you I want you ไง เราไม่เคยคิดเปิดใจให้ใครเลยเหรอ หนูน้อยเอ้ย
ทำไม ไม่ไม่เขา
ทำไมหรอ
ไม่มีแต่คนใจร้ายเขา
เอ้าเรารู้ได้ไงว่ามีแต่คนใจร้ายแปลว่าเราก็ต้องเคยมีแฟนมาก่อนดิ
เพราะว่า แม่ครับไม่เคยมีครับไม่อยากมีครับ
แปลว่าเราเคยโดนอกหักอะหก
เดี๋ยวเดี๋ยวอกหักใช่
อกหักอกไก่
อกไก่อกไก่ต้องมีคนหมัก
อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ ถูกปะ
โหอยู่คนเดียวดีกว่า alone
ใช่หรอ
ใช่ใช่ครับ
เออเออดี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 ความคิดดีนะถ้าแบบนี้
ใช่ใช่
หาเงินดีกว่านะ
ใช่ใช่อ๋อ
หาเงินมาแบบมาเอ้ยหนูมีสนใจแบบเป็นซอให้พี่ปะล่ะ
โหซอ
ใช่ฮะ ซออะไรเงี้ย มีไหมซอ
โหซอ
ใช่
อ้อ
ซอที่แบบว่าเลี้ยงพี่ในทุกๆวันอย่างเงี้ยเพราะบางทีพี่ก็ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่เฮ้ยทำไมหัวกูโล้นวะ
โห ไม่ไม่ได้โล้น
นี่ไงเงาเนี่ยเห็นไหมน่ะ
น่ะอ๋อ แล้วพี่โวยวายทำไมเนี่ย
เอาตกใจไง
อ๋อ ตกใจน่ากลัวเนาะ
เอามา เอามาเอามาเอามา เอาปูนมา และคิดว่าอย่าเหลี่ยมนะ
กระเป๋ากระเป๋า
ปลาเก๋าหรือเปล่าหกสามศูนย์ครับหกสามศูนย์ ทำไมหนูต้องมีแบบเลอะซอสด้วยอะ
เอาหนูขโมยลิปสติกไง ขโมยลิปสติกแม่มาเล่น ทำไม
อ๋อเฮ้ยโอเคโอเค
เป็นตัวตลกให้เขาอีกแล้วสินะเรืองน้องพี่
พี่ถามหนูสองรอบอะ
ไม่แค่แค่มันตอนนั้นไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ฟังไงตอนนั้นเหมือนโฟกัสอย่างอื่นอยู่ใช่
อ๋อ พี่พี่ไม่ต้องโอเค
อะไรนะ
เปล่าเปล่าครับเปล่า
โอเคเปล่าเขาเปล่า
อ่าโอเคครับ
บ่มีอิหยัง มาพังทลาย ความหักของสองลงได้ หนูมี passion เป็นของตัวเองหรือยังครับอันนี้
ยังครับยัง
แล้วหนูอยากได้ passion ไหม
อยากไหน
แต่หนูรับไปแล้วใช่ไหมหนูจะรับใช่ไหมในสิ่งที่พี่จะบอกไป เพราะว่าพี่ต้องใช้เอ่อสมองและจินตนาการอีกเยอะเอาแป๊บนึง
โห